ถามว่าคนเราอ่ะให้ในสิ่งที่ชอบกับให้ในสิ่งที่ไม่ชอบอันไหนดีกว่ากันคะ วันนี้ถ้าท่านอยากจะเป็น Diamond Grand Paradise ท่านต้องเข้าใจหัวใจทั้งสี่ดวงนี้นะ ถ้าใครบอกว่าหนูจะเอาแต่นักธุรกิจที่โดดเด่นที่เหลือช่างมัน ท่านก็ไม่รวย ถ้าใครบอกว่าหนูไม่รู้จะสร้างใครแล้วหนูมีแต่ผู้บริโภคท่านก็เหนื่อยใช่ไหม ส่วนพวกที่เหลือนี้จริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยก็เป็นรายได้หลักของท่านเหมือนกัน ดังนั้นสี่กลุ่มนี้กลุ่มไหนสำคัญที่สุด คะ สำคัญทุกกลุ่มนะคะเราต้องให้ความสำคัญกับทั้งสี่กลุ่มนี้เท่าๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอออกแบบฟังให้ดีนะคะนับจากนี้ไปสำคัญสิ่งที่หมอออกแบบและสิ่งที่หมอคิดก็คือเอื้อประโยชน์ให้คนทั้งสี่กลุ่ม ท่านรู้ไหมว่าโลกนี้เป็นโลกที่เขากำลังใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า customer centricity customer แปลว่าลูกค้า centricity แปลว่าศูนย์กลางก็คือใช้ศูนย์กลางความคิดของลูกค้าเป็นสำคัญความคิดของคนซื้อเป็นสำคัญความคิดของคนซื้อหรือผู้บริโภคสำคัญที่สุดแต่ในเมื่อเราเนี่ยเป็นเจ้าของเครือข่ายเราต้องยอมรับว่าสิ่งที่วันนี้เราต้องดูแลคือคนสี่คนหน้าที่ของทุกท่านคือตลอดเวลาถ้าวันนี้ท่านเป็นจูปิเตอร์อย่าได้คิดว่าตอนนี้ตอนนี้ท่านเป็นจูปิเตอร์ท่านอยากได้อะไรอยากให้หมอทำอะไรหลายคนตอนเป็นจูปิเตอร์ชอบแบบหนึ่งพอตัวเองเป็นพาราไดซ์ชอบอีกแบบหนึ่งพอตัวเองเป็นแกรนชอบอีกแบบหนึ่งลืมชีวิตตอนตัวเองเป็นจูปิเตอร์ไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่หมอจะบอกว่าวันนี้เนี่ยหัวใจของท่านเนี่ยมีดวงเดียวแต่เวลาถอดออกมาเนี่ยให้มองว่าท่านกำลังดูแลคนสี่คนท่านมีหน้าที่เข้าใจหัวใจของคนทั้งสี่กลุ่มนี้ใช่ไหมคะอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะกิฟฟารีนพยายามช่วยท่านรักษาทุกคนในเครือข่ายเพราะหมอบอกแล้วไอ้รูปนี้มีเราเสนอได้บริษัทเดียวไม่มีใครนำเสนอภาพนี้ได้เลยนะคะคำว่าสมัครต่อจากตัวท่านแล้วต่อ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 ลงมาตรงนี้เราไม่ตัดใครเนี่ยคือสิ่งที่หมอเนี่ยเอาไว้พูดเป็นตำนานเป็นตำนานได้จริงๆนะคะว่าถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยใครสักคนหนึ่งซื้อยาสีฟันสักหลอดหนึ่งเนี่ยรายได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะถูกคำนวณด้วย stair step กับ unilevel ถึงคนที่อยู่สูงสุดจริงๆ ตำนานที่วันนี้เอามาคุยได้ ต้นตระกูลของกิฟฟารีนเนี่ยมียี่สิบคน หมายถึงที่ติดบริษัทนะคะ เสียชีวิตไปแล้วสาม อีกสิบเจ็ดคนเนี่ย สิบ สี่สิบห้าคนเป็น Diamond Grand Paradise แล้ว มีบางคนอาจจะป่วยไม่สบายไป แล้วลงมาเนี่ยลึกลงไปห้าร้อยกว่าชั้นแล้วนะ จากต้นตระกูล ยี่สิบ คน เมื่อกี้เนี่ยคิดค่าคิดคอมคิดฝ่าย ไอ ที คำนวณอัปเดตล่าสุด คนของ Giffarine ในครอบครัวเราตอนนี้มีหกล้านแปดแสนรหัสนะคะ หกล้านแปดแสนรหัส ซื้อสินค้าเฉลี่ยคนละชิ้น แต่มีบางคนซื้อหลายคนหลายชิ้นแล้วบางคนไม่ซื้อนะ ถูกต้องไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นหมอจะบอกว่าตรงนี้มันพูดได้เป็นตำนานที่ไม่มีวันผิดเลย ทำไมพี่เหรียญ ทำไมพี่ยุทธถึงมีรายได้เดือนละเป็นล้านล้านกัน ทำไมคุณวิชิตถึงมีรายได้เดือนละเป็นหลายหลายแสนถึงแตะล้านกัน ก็เพราะว่าภาพนี้ไง ถ้าไม่ใช่ภาพนี้เงินไม่ได้เยอะนะ นะคะ แล้วหมอพูดตลอดเวลาเลยนะว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายคือไม่ตัดใคร ภาพอันนี้ก็คือถ้าเป็นบริษัทขายตรงอื่น จะมีการตัดต่ออายุทุกปี และคนส่วนใหญ่ไม่เสียเงินต่ออายุถูกไหมคะ เราพบว่าบางบริษัทตอนนี้เนี่ยเขาไม่ต้องเสียเงินต่ออายุก็มี แต่ถ้าใครไม่ซื้อสินค้าทุกหกเดือนหรือทุกสิบสองเดือน ชื่อจะหลุดเช่นเดียวกัน ใช่ไหม เงื่อนไขพวกนี้จะเป็นเงื่อนไขที่เจ้าของกิจการเขาจะมีนิดๆ มีเอาไว้เพื่อทำให้คนน่ะยังทำงาน ยังวิ่งอยู่ และคนที่ได้เงินแบบนี้ เราเรียกว่าเงินที่ได้แบบนักขายตรง ไม่เข้าใจไหมคะ เงินที่ได้แบบนักขายตรงก็คือ พอมันแหว่งไปฟันหลอไป หน้าที่ก็คือไปวิ่งไปหามา ถามว่านักขายตรงของค่ายอื่นเขาจะมีโอกาสรวยไหม มี แต่จะเป็นเงินที่รวยแบบนักขายตรง แต่สำหรับทุกท่านไม่ใช่ เงินที่ท่านได้รับมันได้รับแบบเจ้าของห้าง เพราะว่าไม่ตัดใครไงจากเครือข่ายเลยไง เก็บไว้ให้หมดเลย เก็บไว้ให้หมดมันขึ้นกับว่าตอนสร้างคุณภาพดีไหม ความสัมพันธ์ใกล้ชิดเนี่ย อย่างน้อยๆสัก สี่ห้า ชั้นเนี่ยมันต้องดีอะถูกไหมนะคะ และ สี่ห้า ชั้นนี้เราเราสนิทกันสักสามชั้น คนนี้ก็สนิทสักสามชั้น คนนี้สนิทไปสักสามชั้น ถ้าสอนกันให้ดูแลกันดี ความผูกพันมันยังอยู่ก็ถือว่าเครือข่ายสวย ถือว่าทุกคนยังซื้อกินซื้อใช้ ห้างนี้ก็ใหญ่ ห้างนี้ก็รวย ใช่ไหมคะ แต่ยังไงก็ตามทุกห้างได้รับสิทธิ์เดียวกันหมด ก็คือสร้างมาแล้วชวนกันต่อไปแล้ว ไม่ตัดใครออกจากใครเลย ภาพนี้จึงเป็นภาพที่หมออยากให้ท่านคิดให้มากๆ ดูให้ลึกซึ้ง แล้วสร้างให้ดีๆ ทุกๆวันที่ท่านทำงานเป็นวันที่มีค่าเสมอนะคะ ทุกๆวันที่ท่านทำงานเป็นวันที่มีค่าเสมอ วันนี้ไม่ทำอะไรเลย มีความหมายไหม มี พรุ่งนี้ก็ไม่ทำอะไรเลย สองวันไปแล้วไม่ทำอะไรเลย มีความหมายไหม มี อาทิตย์หนึ่งไม่ทำอะไรเลย ปิดโทรศัพท์ เซ็งโลก มีความหมายไหม มี ความหมายนั้นคืออะไร คือท่านตัดหายไปจากเครือข่ายของท่านเอง ถูกไหมคะ ก็คือเจ็ดวันนั้นบริษัทขาดคนดูแล ใช่ไหม ใช่เปล่าคะ นี่ไง ขณะเดียวกันวันนี้ทำงานอย่างแข็งขัน มีความหมายไหม มี พรุ่งนี้ทำงานอย่างแข็งขัน มีความหมายไหม มี ทุกๆวันในหนึ่งปี ดูแลเครือข่ายอย่างดี มีความหมายไหม มี เพราะผลลัพธ์ที่ได้จะต่างกัน หมอบอกแล้ว ทุกท่านในห้องนี้เนี่ย เห็นกิจการมาเยอะ ไม่ต้องเป็นขายตรง ไม่ต้องเป็นกิฟฟารีนหรอก กิจการที่ท่านเห็นเยอะแยะเยอะแยะก็คือตามร้านค้านี่แหละ แม่ค้าแม่ขาย ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือสินค้า ท่านเห็นบริษัทที่เปิดแล้วเจ๊งก็เยอะ ร้านที่เปิดแล้วเจ๊งก็เยอะ ร้านที่เปิดแล้วโตก็เยอะ เห็นมาทุกแบบถูกไหมคะ ร้านที่แบบไม่ตายแต่ก็ไม่โตอ่ะ เห็นไหม ก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะ จงเลือกเลยค่ะ ว่าท่านอยากเป็นเจ้าของบริษัทอย่างไหน แบบโตเอาโตเอา หรือแบบไม่ตายไม่โต เอาไงคะ เอาโตเอาโตเอาหรือไม่ตายไม่โต เออ ถ้าเอาโตเอาโตเอาเนี่ย ภาพตรงนี้ต้องเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันมีวิธีการยังไง หลักการที่หมอสอนเสมอคือ ถ้าอยากผ่อนแรงทำงานแบบชาญฉลาด ให้ดูแลคนดีๆ อย่างน้อยสามชั่วคน คนแรกที่ดูคือตัวเอง อย่างที่พูดให้เก่งขึ้น ชั้นที่สองคือ downline ติดตัว ในชีวิตขอสักสี่คนที่อยากจะเป็น diamond grand เหมือนกับเรานี่แหละ แล้วดูแลชั้นหลาน แล้วถ้าเปิดสามชั้นนี่แข็งแรงนะ ย้ำนะ ตัวเราแข็งแรง downline ลูกแข็งแรง downline หลานแข็งแรง ชั้นหลานก็จะลงไปดูสามชั้นเหมือนกัน ถูกไหม ตัวลูกเราก็จะลงไปดูสามชั้นเหมือนกัน การสอนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็ทำให้คนทั้งหมดตลอดสายงานไม่ถูกทอดทิ้ง จริงไหมคะ จริงไหมคะ ไม่ถูกทอดทิ้ง ในทางตรงข้าม ถ้าไม่ดูใครเลยมันก็หมด วันนี้เนี่ยหมอคิดว่ามันอยู่ที่คำนี้มากที่สุดเลยนะคะ belief ค่ะ ท่านเชื่อในความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นของท่านไหม เชื่อไหมคะ ท่านเชื่อไหมคะ ถ้าเชื่อปรบมือดังๆ คนที่เชื่อ ตบดังถือว่าเชื่อจริง <laughs> belief สำคัญที่สุดนะคะ หมอรู้ว่าตอนที่หมอเปิดกิฟฟารีนเนี่ย หมอไม่เหลือเงินเลย ยิ่งใกล้วันครบรอบ สิบแปด ปีเนี่ย หมอยิ่งคิดถึงอดีตนะ เพราะจริงๆแล้ววันเกิดของเราคือวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เราจัด ยี่สิบสาม แต่วันเกิดจริงๆเนี่ยคือวันที่ สิบเจ็ด วันนั้นหมอเหลือเงินแค่ ห้าร้อย บาท แต่สิ่งที่หมอมีความเชื่อมากที่สุดเลย คือหมอเชื่อหัวใจตัวเองมากเลยนะคะ หมอเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจทำดี ถ้าเราตั้งใจทำจริง เราต้องทำได้ หมอเชื่อแบบนี้จริงๆ แล้วหมอมองตาคนที่เดินตามหมอมา ห้าพัน คนน่ะ ต้นตระกูล ยี่สิบ คนเนี่ย ยี่สิบ คนเนี่ย วันเปิดบริษัทพาคนมา ห้าพัน คนเนี่ย ตาแป๋วๆทั้งนั้นเลย หมอรู้ว่าเขาฝากชีวิตไว้กับหมออ่ะ ถ้าหมอไม่เข้มแข็งอ่ะ ถ้าหมอไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองจะทำเนี่ย เราจะมีวันนี้ไม่ได้เลยนะ ท่านว่าจริงไหมล่ะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอ หมอจะบอกท่านเลยว่าวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญนะคำว่า belief นะ หรือความเชื่อ เพราะท่านต่างกับหมอในวันที่เปิดบริษัท ในวันที่เปิดบริษัท หมอมีแค่ belief หรือความเชื่อไม่ได้ หมอต้องมีสินค้าดี หมอต้องมีการบริหารจัดการดี หมอต้องมีวิธีการสร้างคน ถูกไหมคะ แต่วันนี้มันครบรอบ สิบแปด ปีแล้วเนี่ย ทุกท่านในห้องนี้แทบจะมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว มีศูนย์เต็มไปหมด มีสินค้าเต็มไปหมด คนทั้งประเทศรู้จักแบรนด์ Giffarine เต็มไปหมดแล้ว ใช่ไหม มันพร้อมกว่าวันที่หมอเปิดบริษัทตั้งเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ต้องมีมากๆคือคำว่า belief คือความเชื่อ เชื่ออะไร ท่านต้องเชื่อ Giffarine ท่านต้องเชื่อหมอ หมอบอกแค่นี้ ว่าถ้าจะอยู่กับหมอและจะรวยใน Giffarine ต้องเชื่อหมอ เพราะว่าหมอเป็นคนที่รักท่านมากที่สุดใน Giffarine แล้ว ใช่ปะ จริงไหมคะ หมอเป็นคนที่ไม่เคยหายไปไหน จะป่วยจะไข้ยังไง หมอก็มาให้ท่านเห็นหน้าเสมอ ความสุขของหมอไม่ได้อยู่ที่กำไรของ Giffarine หมอไม่สนกำลงกำไรเลยเลย ความสุขของหมอคือว่ามาวันนี้หมอดึงคนให้พ้นจากความทุกข์ได้กี่ครอบครัวกัน หมอสร้างอนาคตที่ดีให้คนได้กี่ครอบครัว ยิ่งมากครอบครัว หมอยิ่งเป็นสุข หมอบอกแล้ว หมอต้องการแค่นี้ แต่ตัวท่านเองวันนี้ ถ้าท่านไม่เชื่อหมอ ท่านไม่เชื่อ Giffarine แน่นอนท่านคงจากไป ใช่ปะคะ ก็ไปทำอย่างอื่นหรือไม่ทำเลิกไป เชื่อหมอเชื่อ Giffarine พอไหม ไม่พอ ต้องเชื่ออะไรอีก ต้องเชื่อตัวเองค่ะ เชื่อ upline ที่พามาแล้วก็เชื่อตัวเองด้วย ถูกไหมคะ ถ้าลงไม่เชื่ออะไรสักอย่าง มันทำอะไรไม่ได้เลยนะชีวิตเนี้ยนะคะ ไม่เชื่ออะไรสักอย่างมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเชื่อตัวเองไหมว่าตัวเองทำได้ เชื่อไหมคะ เชื่อไปกี่วัน เวลาเจอปัญหาจิตตกไหม แหมมันก็ตกบ้างแล้วเนาะ คนนี่เนาะ ตกแต่ตกอย่านานนะ รีบดึงขึ้นมานะ หมอจะบอกให้ว่าทุกครั้งที่ท่านเจอปัญหาเนี่ย ให้ท่านมองสองมุม คือหนึ่ง ปัญหานั้นทำให้เราเก่งขึ้น กับสอง เราไม่เก่งจริงเราจึงเจอเรื่องนี้ ใช่ไหม ถ้าเราเก่งกว่านี้คงเรื่องอย่างนี้คงไม่เจอ หรือบางทีให้เก่งแค่ไหนก็เจอ ใช่บางทีไปเจอคนบ้า ขนาดคุณวิชิตก็เอาตัวไม่รอด ถูกปะคะ เพราะว่าเผอิญคนที่ไปคุยสติไม่ดี อันนี้ยอมรับว่าแก้ไม่ได้ มันคือปัญหาที่แก้ไม่ได้ แต่ว่าปัญหาที่แก้ได้มันอาจจะเกิดจากตัวเราไม่พร้อม เราพูดแล้วเขาไม่เข้าใจ หรือเขาเข้าใจแต่เขายังไม่มีความเชื่อ เพราะเขาดูเราแล้วมันยังไม่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นแก้นะคะ มี belief นะคะ วันนี้นะคะ คนใน Giffarine เนี่ยมีหลายแบบมาก หมอวิเคราะห์ให้ดูนะนะคะ มีคนจำนวนมากเลยใน Giffarine ที่ต้องการรายได้แค่เดือนละ ห้าพัน ถึง หมื่นห้าพัน ไม่ใช่เขาต้องการหรอก แต่ในที่สุดเขาได้แค่นี้ค่ะ มากที่สุดเลยที่ทำมาหากินใน Giffarine นะคะ เราไม่นับผู้บริโภคนะ ผู้บริโภคที่ได้พันสองพันเนี่ยเป็นผู้บริโภคที่บางเดือนซื้อเยอะ แต่คนที่ทำมาหากินใน Giffarine ชนิดมาอินทราบ้างเนี่ย มีกิจกรรมอะไรก็มาเนี่ย ท่านรู้ไหมว่ารายได้ที่เยอะที่สุดของจำนวนคนที่เกาะกลุ่มที่สุด คืออยู่ที่กลุ่มนี้นะคะ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ทำงานกับ Giffarine อาทิตย์ละประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมง ส่วนใหญ่มีงานประจำอยู่ และเขาไม่บุก แต่เขาสบายค่ะ รักตัวเองไหม รัก รัก Giffarine ไหม รัก ใช้ Giffarine ไหม ใช้ แต่เขาก็คงทำอะไรไม่ได้มาก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกเนี้ย กลุ่มที่ได้ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เขาจะมีความรู้เรื่องสินค้าพอสมควร โดยเฉพาะไอ้ตัวที่เขาใช้ค่ะ นะคะ แล้วก็เป็นคนน่ารัก มนุษยสัมพันธ์ดี ผลก็คือจะเป็นคนชนิดที่ตัวเองใช้และเพื่อนฝากซื้อ อาจจะเร่งเร้าคนไม่เป็นไม่เก่งมากนัก อาจจะเป็นว่าใครฝากซื้อฉันก็ดูแลให้ พวกนี้ก็จะได้รายได้ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วเขาก็ดูแลผู้บริโภคเป็นค่ะ ท่านมี downline แบบนี้ไหม มีไหมคะ downline แบบนี้ดูแลยังไงคะ ถ้าให้หมอตอบง่ายๆนะ ข้อที่หนึ่ง เอาล่ะ คอยดูแลเขาให้เขารักท่านเอาไว้ ยังสนิทกันอยู่เสมอ ยามใดที่เขามีความทุกข์หรือมีปัญหา ให้เขารู้ว่ายังมีเราอยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ยามใดที่เขาคิดว่า หมื่นห้าพัน น้อยไปสำหรับหนูพี่ หนูอยากโต คราวนี้คนนี้ต้องเปลี่ยนการดูแล ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ แต่ถามว่าเราควรทิ้งไหม เราควรจะไม่เห็นหน้าเห็นตากันไหม ไม่ใช่ มาวันนี้ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ ไลน์หากันวันละครั้งก็ยังดี ใช่ไหม โทรไม่ได้ไลน์หากันก็ยังดี โทรไม่ได้โทรไม่ติดมันวืดไปละ ไลน์ทิ้งเอาไว้ คิดถึงนะ เป็นห่วงนะ ไอ้สติ๊กเกอร์เราเนี่ยส่งไปนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เยอะเหมือนกันนะคะ เยอะทีเดียวนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ หมอก็พบว่ามีไม่น้อยใน Giffarine เลย เป็นแสนกันนะ คือที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น ค่ะนะคะ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น เนี่ย หมอจะพบว่าเขาเป็นเป็นกลุ่มคนที่มาอินทราบ่อยนะคะ หรือว่าเวลามีกิจกรรมงานโปรงงานปีจะมา กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่แต่งตัวดีค่ะนะคะ แต่งตัวดี มีตำแหน่งประมาณ Paradise ถึงประมาณ Exclusive ไม่โตไปกว่านี้นะคะ จะอยู่ อยู่อย่างมากก็ Exclusive หรือ Paradise แบบนี้ แต่งตัวดี หน้าตาเนี้ยบ สวย เราพบว่าคนกลุ่มนี้พอไปวิเคราะห์ดูผังองค์กรของเขา เราพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยดูแลผู้บริโภคได้นะคะ สร้างเครือข่ายให้เติบโตเป็น แล้วบางคนก็ใช้เวลาแค่ประมาณเนี่ย สี่เดือนถึงสิบหกเดือนก็มายืนตรงจุดนี้ได้ แต่เครือข่ายจะยังไม่ลึกนะคะ คนที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น เนี่ย เครือข่ายจะยังไม่ลึก ส่วนใหญ่อยู่ที่ สามสี่ ชั้น จะถามว่าจะมายืนที่ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น คนของ Giffarine เนี่ย ถ้าเก่งมากๆนะคะ ระบูแล้วเอาจริงๆนะ ปีหนึ่งก็ถึงนะ ปีหนึ่งก็ถึงนะ แต่บางคน สิบ ปียังอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าดูแลพวกนี้ยังไง พวกนี้ไม่ธรรมดาแล้ว แบ่งเป็นสองพวก พวกหนึ่งอายุงานนาน แต่ได้แค่นี้ อีกพวกหนึ่งมาแค่ปีสองปีได้แค่นี้ ต่างกันไหมสองกลุ่มนี้ ต่างไหมคะ ต่าง มาแค่ปีสองปีได้แค่นี้ คนนี้ถึง diamond แล้วถูกป่ะคะ ดูให้ดีๆวิ่งจูดเลย เหมาะสมกับจับไปแข่งแรลลี่รีวอร์ดเป็นยิ่งนักใช่ไหม